สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง อาร์ ฟอร์ดปทุมอยู่นะคะ หรือที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้อาร์ด้วยนะคะ วันนี้อาร์ก็อยู่ที่ลานล้างรถของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้จะพามาดูชุดแต่งในรุ่น New Ford Ranger ตัว XL Plus Sport นะคะ คันนี้เป็นตัวกระบะแคปยกสูงค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ 692,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดแต่งรอบคันอาร์แต่งให้ฟรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันเลยนะคะ ว่าอาร์แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง Ford Ranger ตัว XL Plus Sport นะคะ เป็นตัวกระบะแคปเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชุดแต่งเริ่มจากตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้า FORD Ford ตัวฟอนต์หนังสือตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ตัวนี้จะติดไฟ LED ให้ทั้งหมด 3 ดวงนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟหน้าให้ไปนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้ยาก็ติดตัวชุด ไฟตัดหมอกให้ไปด้วยนะคะ เพราะในรุ่น New Ford Ranger ตัว XL Plus ของเรานะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานค่ะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อนะคะ จะมีขนาด 6 นิ้วนะคะ มีหมุดเป็นสีดำด้านค่ะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ เป็นลายใบพัดสีดำแดงนะคะ มาพร้อมยางนะคะ ยางตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ก็จะอยู่ที่ 265 นะคะ ทับ 60 R18 ค่ะ ตัวยางลูกค้าสามารถเลือกยี่ห้อได้นะคะ ว่าอยากได้ยี่ห้อไหนแบบไหน แล้วก็ลายแม็กก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดลายสติกเกอร์นะคะ อันนี้ลูกค้า request มานะคะ ว่าอยากได้สติกเกอร์ คำว่า Ranger นะคะ เป็นตัวสีแดงเลยนะคะ เนี่ยก็จัดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวทางด้านหน้ากันต่อนะคะ ตัวนี้ ติดฟิล์มของ American Auto Film นะคะ คันนี้ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ บานหน้าและรอบคันจะอยู่ที่ 60% ค่ะ ขนาดความหนาบางของฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ที่ความเข้มที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสกู๊ปหน้านะคะ ฝากระโปรงทำสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปทรงสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างนะคะ ที่อาติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปก็จะเป็นตัวชุดราวหลังคานะคะ ที่เป็นสีดำล้วนค่ะ พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็จะติดตัวเบ้ามือจับกันรอยให้ไปด้วยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาใส่เป็นชุด roll bar เหล็กของ Outlander ให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุด roll bar เหล็ก เอามีไฟนะคะ ทางด้านหลังค่ะ กระบะไลเนอร์นะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นของ Ford แท้นะคะ ที่อยู่ในท้ายกระบะนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดกันชนหลังตัวเดิม พร้อมกับตัวกระจังหน้าตัวเดิมที่ติดมากับรถนะคะ อันนี้ถอดคืนลูกค้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนะคะ ตัวนี้ก็ติดเป็นตัว ครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าไปค่ะ พร้อมกับตัวเบ้ามือจับนะคะ ฝาท้ายแบบปลายดาบนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ สติกเกอร์ทางด้านหลังนะคะ สติกเกอร์คำว่า Ranger ด้วยนะคะ เนี่ยก็ติดเพิ่มให้ค่ะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดกันชนหลังนะคะ จะเป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กนะคะ ห่วงแดงของ Outlander ค่ะ เดี๋ยวอาจจะพาลูกค้าไปดูตัวภายในรถนะคะ
นี่นะคะภายในรถค่ะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XL Plus Sport นะคะ เป็นตัวกระบะแคปเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ อันนี้อาก็ได้ทำการนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะแคปนะคะ เบาะแคปตัวนี้ก็จะ ทำเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ ตัดสีดำให้กับลูกค้าไปนะคะ ส่วนตัวเบาะทางด้านหน้านะคะ จากปกติเดิมๆจะเป็นเบาะหนังเบาะผ้าพรีเมียมนะคะเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีแดงให้กับลูกค้าไปค่ะ จะเป็นดำคาดแดงนะคะ ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว กล้องข้างทางด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวกล้องบันทึกภาพค่ะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XL Plus Sport นะคะ ตัวกระบะแคปยกสูงของเราเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า ในรุ่นนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ 6 สปีดค่ะ มีหน้าจอที่มีขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวซิงค์ใหม่นะคะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้ค่ะ รองรับได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยค่ะ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ 1 ดอกนะคะ อีก 1 ดอกจะเป็นกุญแจแบบธรรมดาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเสียบของตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ที่อาได้ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรวมๆรอบคันภายนอกกันอีกรอบนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0992292244 ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น QR code ไลน์ส่วนตัวของอานะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลย รุ่นนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาหาอาได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิวเจ้า Ford Ranger ตัว XL Plus Sport ของอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ถ้าโดนใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้อาด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ